วันนี้พาทุกคนมาที่นี่ค่ะ Creator House ของ TikTok ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วก็มีโซนไหนบ้าง ถ้าเกิดว่าใครมาที่พารากอนนะคะ แวะมาที่นี่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง
เดินเข้ามาก็จะเจอป้าย Creator House แบบนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะ เราสามารถเขียนความรู้สึกถึง TikTok ได้ค่ะ วันนี้ครูมา Workshop ในหัวข้อ TikTok Shop Creator หรือการขายของใน TikTok Shop จากเจ้าหน้าที่ TikTok โดยตรงค่ะ ซึ่งที่นี่ก็จะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ TikTok อยู่เรื่อยๆ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนสนใจอยากจะมารับความรู้ก็มาที่นี่ได้ค่ะ เรียนกันจบแล้วค่ะ เพื่อนๆ อย่าลืมแวะมาที่โซนนี้นะคะ โซนของการถ่ายรูป 360 องศาค่ะ ถ่ายแล้วสนุกมากๆค่ะ มาในโซนถัดไปค่ะ จะเป็นโซนของการที่เรามาไลฟ์สดมาถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายรูปสวยๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีไฟสวยๆแบบนี้เห็นไหมสวยมากเลยค่ะ มาในโซนนี้ค่ะ จะเป็นโซนที่สีสันสดใสมากๆ เพื่อนๆมาถ่ายคลิปได้นะคะ
ถ้าเกิดว่าใครหลาย ๆ คนนะคะ ไปดูในไลฟ์จะเห็นหน้าของเขาค่ะ คนนี้คือคนนี้ค่ะ ใครคะ
ไอปอครับ
ใครปอค่ะ คือใครคะ
เป็นทีมงานจากทาง TikTok Shop Creator ประเทศไทยครับ
โอเค ถ้าเกิดว่าใครเห็นหน้าคนนี้นะคะ รับข่าวสารข้อมูลมั่นใจเลยค่ะว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องจาก TikTok เลยค่ะ
จบงานแล้วกลับบ้านได้ค่ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ